สำหรับรายการ Geek Story ใน อี พี นี้นะครับ มาทำความรู้จักกับ ELSA Startup แอปภาษาอังกฤษที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ นะครับ ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับ อย่างเวียดนามไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่เล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมจะเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story สำหรับใน อี พี นี้มาว่าด้วยเรื่องราวสตาร์ทอัพชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ ที่มาจากประเทศเวียดนามที่มีชื่อว่า ELSA นะครับ ต้องบอกว่า ด้วยการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ได้ทำให้เกิดการปฏิวัติในด้านการศึกษานะครับ แล้วก็ผลักดันโรงเรียนและสถาบันศึกษาต่างๆเนี่ยให้มุ่งสู่โลกออนไลน์อย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน แน่นอนนะครับ มันได้เกิดความต้องการใหม่ๆสำหรับแอปพลิเคชันด้าน e-learning เป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่านักศึกษานักเรียนส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียนผ่านออนไลน์กันนะครับ ไม่สามารถเข้าไปเรียนที่สถานที่ศึกษาจริงๆได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแอปที่มีชื่อว่า ELSA นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มทางด้านภาษาที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีทางด้านปัญญาประดิษฐ์ โดยออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถปรับปรุงการพูดการออกเสียงของพวกเขาเนี่ยผ่านบทเรียนสั้นๆ โดยใช้แอปตัวนี้ได้นั่นเอง ซึ่งภายใต้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ELSA ได้รับการสนับสนุนจาก Google นะครับ ซึ่งได้ใช้เทคโนโลยีอย่าง Machine Learning ในการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมีผู้ใช้งานกว่า สิบสาม ล้านคนนะครับ แล้วก็กำลังเข้าถึงตลาดใหม่ๆ เนื่องจากการปิดกั้นการเดินทางระหว่างประเทศนะครับ ทำให้เกิดความต้องการใหม่ๆสำหรับโซลูชันการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ นั่นเอง ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาของผู้คนนับพันล้านทั่วโลกนะครับ ซึ่งปัญหานี้นี่เองนะครับ ผู้ประกอบการชาวเวียดนามที่มีชื่อว่าอูวานนะครับ ได้ก่อตั้งบริษัทในปี สองพันสิบห้า ซึ่งได้ใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยได้ย้ายถิ่นฐานไปยังสหรัฐอเมริกาจากเวียดนามบ้านเกิดของเธอเมื่อหลายปีก่อน เพื่อทำการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีนะครับ เธอก็พบว่าตัวเองเนี่ยขาดความมั่นใจที่จะพูดออกไป แม้ว่าเธอนี่เองเนี่ยก็สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องก็ตามทีมันเป็นปัญหาที่เพื่อนร่วมงานที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาของเธอเนี่ยแบ่งปันความกังวลเกี่ยวกับการออกเสียงผิด ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องกลับมาเรียนในชั้นเรียน เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดใหม่นะครับ และในเวลาต่อมาเนี่ยหลังจากที่เธอเนี่ยเข้าสู่โลกของการทำงาน งานที่เธอทำอย่างการเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดการเนี่ยมักถูกมองข้าม หรือว่าที่แย่ไปกว่านั้น วานกล่าวว่าเธอเนี่ยแทบจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าเธอเลยด้วยซ้ำนะครับและมันเป็นปัญหาสำหรับเธอ มันก็เป็นปัญหาสำหรับคนอื่นๆเช่นกัน จากจำนวนผู้พูดภาษาอังกฤษประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนทั่วโลก World Economic Forum ประเมินว่ามีมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน ไม่ใช่เจ้าของภาษาหรือเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สองนะครับ ดังนั้นวานจึงตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยคิดหาเครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับภาษาอังกฤษที่ใช้งานไม่ได้ของผู้ใช้ได้อย่างแม่นยำ และเสนอโซลูชันที่ง่ายต่อการปฏิบัติตามในราคาเพียงเศษเสี้ยวของการจ้างติวเตอร์แบบเดิมๆ ซึ่งเพื่อให้ได้สำเนียงอเมริกันที่สมบูรณ์แบบหรือสำเนียงแบบบริติชนั้นมันเป็นสิ่งที่ยากมาก แต่การพูดอย่างมั่นใจและคล่องแคล่วเพื่อให้คนอื่นเข้าใจนั้นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขมันได้นะครับ และมันก็มีประโยชน์มากมายในการที่จะทำเช่นนั้น เธอจึงคิดว่าทำไมเธอจึงไม่ลองทำมันล่ะ แม้จะไม่มีประสบการณ์ด้าน เอ ไอ หรือ Machine Learning นะครับ วันก็รู้ว่าเธอเนี่ยมีงานด้านเทคโนโลยีที่ต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เพื่อทำให้วิสัยทัศน์ของเธอเนี่ยกลายเป็นจริง หลังจากลาออกจากงานที่ปรึกษาเนี่ยเธอก็ใช้เวลา หก เดือนถัดไปนะครับในการควานหาผู้ร่วมก่อตั้งด้านเทคนิค เธอได้มองหาผู้เชี่ยวชาญด้านการจดจำเสียงผ่านเทคโนโลยี เอ ไอ ทุกคนในพื้นที่ Bay Area นะครับที่เธออาศัยอยู่เพื่อคุยถึงแนวคิดดังกล่าว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเธอใช้วิธีการง่ายๆ โดยการในทุกๆวันเนี่ยเธอจะต้องคุยกับคน ห้า คน และไม่สนใจว่าพวกเขาเป็นใครตราบใดเท่าที่เธอเนี่ยสามารถหา connection ต่อไปได้ และ ห้า คนนั้นเนี่ยก็จะแนะนำให้เธอเนี่ยรู้จักอีก ห้า คนถัดไปนั่นเอง ซึ่งในที่สุดการค้นหาของวานเนี่ยนำเธอไปสู่ประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมเทคโนโลยีการจดจำเสียงที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากที่ศาสตราจารย์ด้านเทคนิคแนะนำเธอว่าถ้าเธอไม่พบใครที่เยอรมันเนี่ยเธออาจจะต้องปิดบริษัทไปเลยนะครับ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งรวมผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มากมายทั่วโลกนะครับ ซึ่งที่นั่นเองนะครับที่วานเนี่ยได้ไปพบกับซาเวียอังเกล่านะครับ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำในบรรดาผู้เชี่ยวชาญจำนวน สามพัน คน ซึ่งขณะที่อังเกล่าเนี่ยอยู่ในระหว่างการทำวิจัยมานานมากเกินไปนะครับ แล้วก็รู้สึกอยากจะสร้างอะไรที่ Impact จากเทคโนโลยีดังกล่าว ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเขาก็ได้ตกลงที่จะร่วมงานกับวานนะครับ เขาก็ได้ทิ้งครอบครัวของเขาไว้ที่โปรตุเกสชั่วคราวและย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆในซานฟรานซิสโกของวานเพื่อเป็นหุ้นส่วนและสร้างแนวคิดดังกล่าวขึ้นมาให้เป็นจริง มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การสนทนาที่ยากที่สุดทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตกลงเรื่องเงินเดือน การแบ่งส่วนของผู้ถือหุ้น เพื่อไม่ให้มีปัญหากันในภายหลังนั่นเอง ซึ่งเมื่อได้ตัวแองเกล่ามาดำรงตำแหน่งผู้ร่วมก่อตั้งและก็ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เริ่มทำงานสร้างต้นแบบทันที การป้อนข้อมูลจากผู้พูดภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาและเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษแบบอเมริกันมาตรฐานสำหรับวานนั้นหมายถึงการเข้าไปในเวียดนามนะครับที่เป็นบ้านเกิดของเธอเพื่อที่จะช่วยฝึก เอ ไอ กับกลุ่มคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับรถบัสไปจนถึงผู้บริหารระดับสูงอย่างไรก็ตามนะครับจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนต่อมาเมื่อเอลซ่าเนี่ยชนะการแข่งขันสตาร์ทอัพของ South by Southwest ในปี สองพันสิบหก ซึ่งทำให้แอปกลายเป็นไวรัลทันทีนะครับมีผู้ใช้งาน สามหมื่น คนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและอนุญาตให้ทีมเนี่ยเข้าถึงข้อมูลจากผู้ใช้งานจากทั่วโลกซึ่งด้วยชุดข้อมูลระหว่างประเทศเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับสำเนียงภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาต่างๆตั้งแต่อินเดียไปจนถึงสเปนแอปของเธอจึงพร้อมที่จะพุ่งทะยานทันทีนะครับหลังจากได้ฐานข้อมูลต่างๆเหล่านี้ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยจากการที่ต้องพึ่งพาเงินออมตัวเองเป็นเวลาประมาณหกเดือนวานและแองเกล่าเนี่ยจึงได้รับเงินลงทุนรอบสี่ราวเพื่อขยายธุรกิจภายในต้นปี สองพันสิบแปด ด้วยทีมงานที่เติบโตและผู้ใช้หลายล้านคนในร้อยประเทศ เอลซ่าเนี่ยได้รับเงินทุนจำนวน สามจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งมาจากกองทุนร่วมทุนที่มุ่งเน้นในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงเงินทุนที่มาจาก Google นะครับ เพราะว่าสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยี เอ ไอ ให้กับเธอ ซึ่งได้รับเงินทุนทั้งหมดที่ระดมทุนเนี่ยมากกว่า สิบสอง ล้านดอลลาร์ ทำให้เอลซ่าเนี่ยเข้าถึงทีมเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคของ Google เพื่อช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน Back-end ของแอปให้มีมาตรฐานสูงขึ้นและสามารถรองรับผู้ใช้งานที่จะเติบโตขึ้นได้นั่นเองต้องบอกว่าการเติบโตของแอปนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพียงไม่กี่เดือนก่อนที่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะเกิดนะครับ แล้วก็หลังจากที่เกิดเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้การเติบโตของเครื่องมือออนไลน์เนี่ยพุ่งสูงขึ้น เอลซ่าใช้รูปแบบ Business Model แบบ freemium นะครับที่ให้ผู้ใช้เข้าถึงหลักสูตรมากกว่า หนึ่งพัน หลักสูตรในราคาประมาณ สามถึงหก ดอลลาร์ต่อเดือนขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของพวกเขานะครับ ซึ่งนับตั้งแต่มีการระบาดเนี่ยจำนวนผู้ใช้ก็เพิ่มขึ้นถึง สามถึงสี่ เท่าเป็นประจำทุกเดือนเลยทีเดียวแน่นอนว่าการเติบโตเนี่ยมันไม่ได้มาจากผู้ใช้ทั่วไปของเอลซ่าเท่านั้นนะครับ แต่ยังมาจากโรงเรียนและธุรกิจที่ปรับตัวเข้ากับวิธีการสอนแบบใหม่ ซึ่งขณะนี้เนี่ยบริษัทได้ร่วมมือกับโรงเรียนและสถานประกอบการหลายสิบแห่งทั่วเวียดนามและอินเดีย เช่นเดียวกับบราซิล ยูเครน เนื่องจากได้ขยายไปสู่ตลาดแบบธุรกิจกับธุรกิจหรือ บี ทู บี Market นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้แอปของเธอเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ต้องบอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษถือว่าเป็นภาษาที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สามารถที่จะพูดหรือสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แน่นอนว่ามันทำให้เปิดโอกาสมากมายนะครับกับคนทั่วโลก การเติบโตอย่างต่อเนื่องของตลาดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการ ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีผู้ประกอบการจำนวนมากก็ได้สร้างนวัตกรรมการศึกษาผ่านเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่ออกมามากมาย ซึ่งคู่แข่งมันก็มีขึ้นเกิดขึ้นมากมายนะครับ หลังจากการเกิดขึ้นของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่เอลซ่าเองเนี่ยก็พยายามพัฒนานวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยให้แอปรายงานข้อเสนอและแนะนำตามการสนทนาตลอดทั้งวันได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งการเพิ่มเติมฟีเจอร์ดังกล่าวเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎความเป็นส่วนตัวข้อมูลของผู้ใช้อย่างใกล้ชิดนั่นเอง ซึ่งล่าสุดเนี่ยบริษัทเพิ่งได้ระดมทุนในซีรีส์ B มูลค่ากว่า สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับนำโดยเวียดนาม Investment Group นะครับ แล้วก็ เอส ไอ จี รวมถึงนักลงทุนจาก Google นะครับต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าจับตามองมากๆนะครับ ที่มองเห็น pain point ที่สำคัญอย่างเรื่องของภาษาอังกฤษที่เป็นปัญหาที่มีอยู่ทั่วโลก เรียกได้ว่าเอลซ่าเนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ในส่วนนี้ได้ดีอย่างมาก และยิ่งกลายเป็นสตาร์ทอัพที่เวียดนาม ตลาด Southeast Asia เนี่ยก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มหาศาลที่สามารถที่จะสเกลกิจการของพวกเขาไปได้อีกไกลเลยทีเดียวนะครับ ถือเป็นแพลตฟอร์มดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับเอลซ่า สำหรับเรื่องราวของแพลตฟอร์ม Elsa ใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักธุรกิจที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story ก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ